พูดสิ่งใด อยากให้คนเชื่อ ให้คนเมตตา ให้คนรัก พูดสิ่งใดเป็นการเปิดทางให้กับตัวเราทำงานนั้นง่ายขึ้น ทำสิ่งที่ดีง่ายขึ้น ประสบความสำเร็จง่ายขึ้น นั่นคือพลังแห่งเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ คำคำนี้คุ้นหู แต่มันมีความหมายโดยในโดยลึก และวิธีการเชื่อมเอาจุดนั้นเข้ามาให้บังเกิดในปัจจุบันชาตินี้ ด้วยสิ่งเชื่อมบางสิ่ง พวกเราทุกคนเคยสร้างบุญกุศลในแบบแนวทางที่เป็นทำให้คนรักคนเมตตา เคยสร้างบุญกันมาเยอะ แต่ชาตินี้ขาดการเชื่อมเอาบุญตรงนั้นมาให้เป็นของเรา ให้ประจักษ์แก่โลกมนุษย์นี้ ให้แก่ผู้คนรอบตัวเราได้รู้ เราจึงต้องมีตัวเชื่อมบุญของพวกเราแบบนั้นให้บังเกิดในปัจจุบันนี้ค่ะ ครั้งนี้ถึงกาลเวลาอันสมควร ที่เราจะได้สร้างยันนั้นขึ้นมา ไม่ได้สร้างได้ง่ายๆนะคะ ปีหนึ่งอาจจะทำได้แค่ หนึ่งถึงสอง ครั้ง อย่างเก่ง สาม ครั้ง สาม ครั้งนี่ไม่ค่อยจะมีนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นแผ่นเงินจริงๆนะคะ เป็นแผ่นเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถึงจะได้เอามาลงอักขระค่ะ นี่เป็นขั้นตอนสำคัญเลยนะคะ ที่เราจะต้องหาฤกษ์หาวัน ก็จะได้ยันสามลูกเป็นยันเสน่ห์เมตตามหานิยมเรียบร้อย แล้วก็นำมาบรรจุในหลอดตะกรุดถักเป็นเชือกข้อมือหรือเครื่องประดับชิ้นหนึ่งซึ่งแฝงด้วยความขลังและอาคมนั่นเองค่ะ และทั้งหมดที่เห็นคือวิธีการพิธีกรรมที่จะเรียกและเชื่อมมหาเสน่ห์ปลุกเสน่ห์ที่อยู่ในตัวของพวกเราทุกคนที่มันถูกฝังมานาน ที่มันถูกกลบมาด้วยเหตุต่างๆนานา ให้เอาออกมา ให้มันเปล่งประกายออกมา ทำให้เกิดผลเกิดประโยชน์ในชีวิตค่ะ พูดสิ่งใดไปจากเขาเถียงเขาก็จะฟัง มองตาเขาก็อาจจะเข้าใจเลยนะคะ ทำไมพวกเราถึงฟังเกตล่ะคะ เมื่อก่อนก็ไม่ได้มีใครฟังแบบนี้นะ แต่เกดมีสิ่งที่กำลังจะแบ่งปันให้กับพวกเราค่ะ สิ่งนั้นตอนนี้อยู่ที่ข้อมือเกดเกดได้ทำให้พวกเราดูค่ะ เมื่อก่อนมีแล้วเก็บไว้คนเดียวค่ะ แต่เดี๋ยวนี้จะนำมาแบ่งปันให้กับพวกเราค่ะ นี่คือโอกาสนะคะ ปีนี้สร้างได้แค่สองครั้งเท่านั้น คือวันที่ สิบสี่ ตรงกับวันเสาร์เดือนพฤษภาคมเดือนนี้ค่ะ แล้วเกดสามารถนั่งลงอักขระได้แค่วันเดียวคือวันที่ สิบสี่ และอีกวันหนึ่งคือวันที่ แปด พฤศจิกายนนะคะ วันนี้ คือวันที่ดีที่สุดที่พวกเราได้มาเจอคลิปนี้ รอไปวันที่ แปด ไหมดีไหม แล้วแต่ค่ะ แต่โอกาสชีวิตของพวกเรา ไม่รู้นะคะ ว่าเขาจะรอวันที่ แปด หรือเปล่า เกดจะเริ่มลงอักขระ เพราะต้องลงในวันนั้น วันนั้นเป็นวันที่พระจันทร์ทำมุมกับราหู แล้วเป็นเพชฌฆาตฤกษ์ เพชฌฆาตฤกษ์ไม่ใช่ฤกษ์น่ากลัวนะคะ สำหรับคนที่เขาจะทำเครื่องรางของขลัง ปลุกเสกเขาจะเลือกฤกษ์นี้ค่ะ เพราะเป็นฤกษ์ที่เฉียบ คมเด็ด และวันนั้นพระจันทร์กับราหูทำมุมเล็งกันค่ะ ใครที่มีศรัทธา อยากจะเรียก อยากจะปลุกพลังงานแห่งเสน่ห์ของตัวเอง ออกมาสักที นี่คือโอกาสที่ดีของพวกเราค่ะ เกดทำให้เฉพาะคนที่สั่งมานะคะ หนึ่งวันพวกเรารู้ใช่ไหม ไม่มีเวลาพอที่จะมานั่ง ทำเผื่อไว้เยอะๆ แต่ถ้าโชคดีอาจจะมีเผื่อ เพราะเวลามันเกินมา เวลามันเหลืออยู่ก็สามารถเขียนได้อาจจะแบบ สี่คน ห้าคนก็ไม่รู้นะคะ ใครถามมาทีหลัง จะเป็นผู้โชคดีใน สี่คน ห้าคนก็ไม่การันตีนะคะ แต่ยังไงยังไงคนที่บูชาสั่งจองมาได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกดจะเตรียมตัวเตรียมสังขารเตรียมร่างกายเตรียมจิตใจเขียนในวันนั้นไม่ต้องพักไม่ต้องผ่อนก็เขียนให้ได้ให้หมดในวันนั้นค่ะสำหรับคนที่สั่งบูชามานะคะ นี่เป็นโอกาสสำคัญในชีวิตเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของพวกเรา ใครจะรอทำปลายปีก็แล้วแต่นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าโอกาสที่ดีในชีวิตจะรอคุณไปถึงปลายปีหรือเปล่า โอกาสข้างนอกค่ะ ที่จะต้องอาศัยพลังเมตตามหานิยมในตัวคุณเพื่อไปดึงดูดมาค่ะ